สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาทำการทดสอบแลบที่เก้าแลบคือแลบการก่อตัวของคอนกรีตนะครับ
การทดลองนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาระยะเวลาก่อตัวของคอนกรีต Setting Time of Concrete ซึ่งมีประโยชน์เพราะทำให้ทราบว่าเมื่อระยะเวลาเท่าใดที่ยังสามารถผสมเทอัดแน่นแต่งผิวคอนกรีต และระยะเวลาที่คอนกรีตสามารถเริ่มรับกำลังได้ ทำให้สามารถวางแผนการทำงานเกี่ยวกับโครงสร้างคอนกรีตได้ถูกต้อง เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบ หนึ่ง เครื่องทดสอบหาเวลาก่อตัวคอนกรีต สอง ชุดเข็มทดสอบ สาม แบบหล่อคอนกรีตขนาด สิบห้าคูณสิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตร สี่ แท่งเหล็กกระทุ้ง ห้า เทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดอุณหภูมิ หก ตะแกรงมาตรฐานเบอร์สี่ เจ็ด หลอดดูดปิเปต การเตรียมตัวอย่างและวิธีการทำการทดลอง ขั้นตอนแรกเราจะผสมคอนกรีตด้วยมือ ให้เริ่มบันทึกเวลาที่ศูนย์เมื่อนำน้ำผสมกับปูน และจดบันทึกเวลา ขั้นตอนต่อไปนำคอนกรีตที่ผสมเสร็จแล้วร่อนด้วยตะแกรงเบอร์สี่ จะได้ออกมาเป็นมอร์ต้าเพื่อใช้ในการทดสอบต่อไปนำมอร์ต้าที่ได้คลุกเคล้าให้เข้ากัน และตักใส่แบบหล่อขนาด สิบห้าคูณสิบห้า คูณสิบห้า เซนติเมตร และทำการกระทุ้งจำนวน สาม ชั้น ชั้นละ สามสิบห้า ครั้งจากนั้นปาดหน้าให้เรียบ และนำค้อนยางเคาะที่แบบหล่อเพื่อไล่ช่องว่างอากาศในคอนกรีต วัดอุณหภูมิภายในเนื้อมอร์ต้าและจดบันทึกค่า ดูดน้ำที่เยิ้มออกจากผิวมอร์ต้า ใช้ผ้าคลุมหน้าแบบหล่อเพื่อไม่ให้เกิดการระเหยน้ำ เซตให้ผิวหน้าของหัวกดเกือบสัมผัสกับผิวคอนกรีต และกดเนื้อตัวอย่างเป็นระยะ ยี่สิบห้า มิล โดยหัวกดจะมีทั้งหมด หก ขนาด โดยกดให้ครบจำนวน หก ขนาด
ดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างอีกอีกอีกพอแล้ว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 
เมื่อถึงเข็มสุดท้ายแล้ว ค่าแรงบนเกจต้องสูงกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์จึงเป็นการสิ้นสุดการทดลอง สรุปผลการทดสอบ จากการทดสอบระยะเวลาก่อตัวของคอนกรีตด้วยแรงต้านทาน เพื่อหาค่าเวลาการก่อตัวเริ่มต้น และระยะเวลาการก่อตัวสุดท้าย จากการทดสอบ หน่วยแรงต้านทานของคอนกรีต พบว่าค่าแรงต้านทานเฉลี่ยประมาณ หกร้อยห้าสิบ นาที จากการทดสอบดังกล่าวสามารถนำค่าไปใช้ในการวางแผนงานก่อสร้าง เช่น การเทคอนกรีต และการบ่มคอนกรีต เป็นต้น พวกเรากลุ่มที่หนึ่งวันพุธ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ